ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อม ก็อย่าลืมกดเลิฟ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเลยนะคะ มาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้ว มามื้อนี้ฟ้ามืดฟ้ามัวมาเลยนะคะ เพราะว่าตอนคล้อยๆ แล้วนะคะ แลงๆ มาแล้วเนาะ มารับอากาศข้างนอก เพราะว่าช่วงกลางวันนี่ก็คนข้างบ้านนะ พี่เพิ่นก็ได้ทำความสะอาดเสียงดังแหน่จักหน่อยเนาะ หมู่เจ้าก็เฮ็ดหยังบ่ได้นะคะ ถ้าเครื่องตัดหญ้าขึ้นแหน่ ถ้าโน่นนี่นั่นเกิดขึ้นแหน่ ก็เฮ็ดหยังยากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ กับคลิปเนาะ อาจสิได้แต่ภาพนะคะ อย่างอื่นก็สิบ่ได้ยินคักเนาะค่ะ ก็สิได้ยินแต่เสียงตัดหญ้าเนาะค่ะ หมู่เจ้า มุ้ยก็เลยตัดสินใจว่ามาเฮ็ดตอนแลงๆ ดีกว่า อ่ะ เป็นจั่งใดหมู่เจ้า ได้รับข่าวดีคือข่อยอยู่บ่ <laughs> ข่อยเริ่มได้รับข่าวดีเลยเด้ คือจะต้องได้ไปฉีดวัคซีนวันที่ 18 นี้นะหมู่เจ้า เพิ่นส่งเอกสารมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งจดหมายน้อยมาแล้ว หยอดตู้มาเรียบร้อย ก็เลยต้องเตรียมพร้อมนะคะ ทางร่างกายเฮา แต่ว่าถามว่าพร้อมหรือยัง ก็บ่พร้อมล่ะค่ะ เพราะว่าปวดๆ เจ็บๆ แหน่นะคะ ก็ยังบ่ทันได้กินยาเรียบร้อยนะคะ หมู่เจ้า ยังอีกตั้ง 4 มื้อเนาะค่ะ ยาก็ดีนะคะ แต่ก็ต้องพยายามนะคะ กินให้มันครบแล้วค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งว่าสิออกมาลักษณะใดนะคะ นำแขนศอกเฮานี่เนาะค่ะ ยังแบบลางเทื่อมันก็ยังยึดอยู่ บ่แน่อาจสิกินยาแล้วนี่ก็ต้องได้ไปหาหมออีก ทางเชี่ยวชาญเลยนะคะ เอ้า มาแล้วก็บ่ต้องเว้าหลายยายห่างนะคะ มุ้ยทิ้งทวนไว้ตั้งแต่คลิปที่ผ่านมาเนาะค่ะ ก็คือเฮาไปเรียนแล้วนะคะ หลังจากจบอนุบาลแล้วมาเป็นจั่งใด ต่อจากอนุบาลแล้วข้อยต้องไปย้ายโรงเรียนมาจั่งใดเนาะค่ะ มาฟังกันต่อ เพราะว่าคลิปที่ผ่านมาเนาะ มุ้ยก็ได้เล่าพอคร่าวๆ นะคะ ไปเรียน A ถึง Z นั่นเองเนาะค่ะ บ่ได้คือบ้านคือเมืองเฮาเด้หมู่เจ้า อัน A ถึง Z เฮาไปเรียนนี่ก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรนะ เพราะว่าอักขระเขามันยากอีหลีเนาะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ ช่วงที่ย้ายโรงเรียนน่ะ เฮาก็บ่ทันได้กระตือรือร้นปานใดเนาะค่ะ เพราะว่าเริ่มน็อกเอาท์ตั้งแต่ <laughs> รอเรือนี่แหละค่ะ พันลิ้นจนลิ้นแบบว่าไปอย่างอื่นบ่ได้แล้วนะคะหมู่เจ้า ก็บ่ได้ยากก็บ่ได้ง่ายเนาะ ก็ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไปนะคะ ภาษานี่ เว้ามาแล้วก็ยังคือเก่า <laughs> เพราะว่าเฮาใช้ภาษาบ้านเฮาหลายนั่นเองนะคะ มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ของเฮาชินภาษาใดเฮาก็เว้าภาษานั้นหลายอีหลีเด้หมู่เจ้า แม่นบ่ล่ะนะ เอ้า มุ้ยก็ได้ย้ายโรงเรียนนะคะ ก็บังเอิญว่าโรงเรียนน่ะก็บ่อยู่ไกลหมู่เจ้า ก็อยู่ในอำเภอนี่ล่ะนะ ไปก็อาทิตย์หนึ่งก็สามครั้งคือกันนะคะ สามเทื่อต่ออาทิตย์ เพราะว่ามันเป็นโรงเรียนที่ผู้ใหญ่ไปแล้วนะคะ มุ้ยก็สิได้ไปช่วงแลงนะคะ ช่วงประมาณสัก เข้าประมาณสักกี่โมงล่ะ มันก็โดนพอสมควรแล้วเนาะค่ะ ก็ประมาณ 4 ชั่วโมงล่ะค่ะ เรียนหนังสือนะคะ ของโรงเรียนผู้ใหญ่เนาะ ก็เป็นทำนองนั้นนะคะ ไปกับหมู่พวกหลายๆ เด้ บ่แม่นว่าแต่บ้านเฮานะคะ บ่แม่นแต่ทางเฮาไทยนะคะ มันก็สิมีชนชาติอื่นก็มานะคะ หมู่พวกก็หลายเติบ แต่ข้อดีเขาเฮ็ดขึ้นน่ะ มันดีอย่างหนึ่งเด้อหมู่เจ้า คือเจ้าสิไปเว้าแยมๆๆๆๆ ภาษาบ้านเจ้าของล่ะ หรือภาษาไอ้อังกฤษก็ตามนะคะ เขาสิมีขวดโหลขวดหนึ่งนะ ไว้ให้เฮาเตรียมพร้อมเพื่อหยัง เตรียมพร้อมที่ว่าถ้าเฮาเว้าดูหลาย ผู้ใดเอาเงินเหรียญไปนำนะคะ บางเทื่อนี่เริ่มสตาร์ท 50 เซนต์หมู่เจ้า 50 เซนต์ของเขานี่ก็สิประมาณอยู่จักกี่บาทล่ะ 20 บาท เอาคิดเบิ่งเอาประมาณ 10 15 บาทนี่นะคะ 15 17 บาทนี่แหละค่ะ 50 เซนต์ของเขาเนาะค่ะ ก็หย่อน ผู้ใดเว้าดูก็ได้หย่อนหลายกว่าหมู่นะคะ หลังจากมันครบกำหนดแล้ว เขาก็เอาไปซื้อเค้กซื้อน้ำมาให้นักเรียนกินนะคะ เพื่อหยัง เพื่อฝึกวินัยเด้หมู่เจ้า อันนี้เพื่อฝึกวินัยอีหลี ถ้าเฮาเฮ็ดอิหยังผิดพลาดไปจั่งซี้ เพิ่นก็สิพยายามบอกนะคะ พยายามบอกเตือน แต่เรียนภาษาเพิ่นนี่ ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องเรียนกับโตเจ้าของภาษาโดยตรงเลยสิดีที่สุดนะคะ ถ้าเรียนภาษาของเขานี่ เรียนกับคนเฮากันเองนี่ ถ้าบ่เก่งดุเดือดก็เรียนบ่ได้นะคะ เพราะหยัง เพราะว่าอักขระแล้วก็สำเนียงนะคะ สำเนียงนี่มันเรียนรู้ยากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ มุ้ยก็เลยต้องใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณสัก ทิ้งช่วงไป 3 ปีเลยเด้หมู่เจ้า โอ้ โหดพอสมควรนะ <laughs> โหดฮ้ายกว่ากินยาอันแก้ปวดขึ้นเป็นลังๆ เลยล่ะหมู่เจ้า บ่ได้ธรรมดานะคะ นี่แหละคือทุกคนต้องเจอนะคะ เมื่อมาอยู่ต่างประเทศ นี่มุ้ยสิบอกว่าคักโลดเนาะ แต่นี่มุ้ยก็สิเว้าแค่พาร์ทนี้มานะคะ เพราะว่าช่วงต่อจากนี้มุ้ยเรียนแค่ถึง 2.1 นั่นเองนะคะ คือบ่ถึงมัธยมปลายเขานะคะ ได้แค่มัธยมต้น มัธยมปลายบ่ได้นะคะ ไปแค่ได้ส่ำนั้น เพราะหยัง ฟ้าวเนาะหมู่เจ้า มาอยู่โดนแล้วนะคะ ก็เริ่มอายุก็เริ่มไปคือกันนะคะ เฮาสิท่าเกณฑ์แต่เวลาเรียน เรียน เรียน เรียนเข้าไป อัดเข้าไปหลายๆ บาดนี้เวลามันก็ล่วงเลยไป นั่นคือความคิดของเฮาในเวลานั้นเนาะค่ะ แต่อันที่จริงแล้วถ้าผู้ใดมาแล้วนะ มุ้ยอยากจะให้ทุกคนนะ ฝึกนะคะ ฝึก เรียนให้มันจบนะ เรียนให้มันจบ อย่ากระโดด คือจั่งมุ้ย เดี๋ยวเจ็บโต <laughs> เดี๋ยวเจ็บโต บ่แม่นหยังดอก กระโดดหน้าตำหลังนะ บ่แม่นอย่างอื่น เพราะว่ามุ้ยก็ต้องฟ้าว รับภาระของเจ้าของก็คือว่าส่งเสียทางบ้านพร้อมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบ่อยากจะรบกวนแฟนนะคะ เขาก็มีสิ่งที่เขาต้องใช้จ่ายคือกันเนาะค่ะ ก็เลยฟ้าวเตรียมตัวในจุดๆ นี้ล่ะนะคะ หลังจาก 3 ปีถัดไป มุ้ยก็เริ่มได้สตาร์ทการเรียนรู้ คือเฮาไปฝึกภาษากับคนเจ้าของภาษาโดยตรง คือในงานเลยนะคะ นี่คือมันข้อสำคัญอีหลี ถ้าเฮาเรียนมาแล้วเฮาบ่ได้ใช้นั่น งงหมู่เจ้า บ่ทันโดนก็ลืมนะคะ ของเก่ามันก็จะเข้าหม้ออยู่ดีนะคะ เป็นในลักษณะนั้น แล้วเป็นจั่งใดต่อ มุ้ยก็ใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้ในงานน่ะ ก็คือมุ้ยไปเฮ็ดงานร้านอาหารเนาะ ก็ไปเป็นเด็กล้างจานนี่ล่ะหมู่เจ้า บ่ต้องคิดหยังหลายนะคะ ความรู้แม่นเจ้าสิได้มาน้อยมาหลายจากประเทศไทยนั่น เขาเว้าคักโลด นั่นคือเบสิกแล้วนะคะ เจ้าต้องหางานล้างเฮ็ดก่อนนะคะ คือล้างจานนี่ล่ะนะ หรือว่าไปเป็นเก็บกวาดขัดถูนะคะ ก็คือทำความสะอาดนั่นเองเนาะค่ะ สองแผนกนี่สิมาก่อนหมู่นะ ในการที่เฮามาอยู่ใหม่ๆ บ่ได้เก่งภาษา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ วุฒิเฮา วุฒิการศึกษานี่แหละค่ะหมู่เจ้า ถ้าผู้ใดมาเรียนต่อจบสูงๆ มาแล้วก็ต้องมาต่อตรงนี้อีกซะก่อนเด้ บ่ทันได้ทันได้ใบประกาศนียบัตรจากบ้านเฮาแล้วปุ๊บ มาจัดการเฮ็ดงานทางนี้ได้เลย บ่มีนะคะ หมู่ทุกคนค่ะ อันนี้อยากจะแจกแจงให้ฟังเนาะค่ะ บัดนี้ก็ได้ไปเฮ็ดจนมือสอดหมู่เจ้า ล้างถ้วยล้างจาน มันบ่แม่นน้อยๆ เด้ ร้านอาหารถ้าร้านใหญ่เนาะค่ะ ก็ถ้วยแต่ละรอบก็ประมาณสัก 200-300 ใบนะ มันประมาณส่ำนั้นล่ะ เฮ็ดได้อยู่ประมาณสัก ที่แรกๆ เนาะค่ะ เข้าไปก็เฮ็ดได้อยู่ประมาณสัก 2-3 เดือน 4 เดือน เอ้า บ่ไหว มือสอดหมู่เจ้า แดงเป็นจ้ำเป็นจ้ำเป็นจ้ำเลยเด้ บ่ได้ธรรมดา นี่คือความเฮาอยากจะพัฒนาทั้งในเรื่องภาษาแม่นบ่ แล้วก็ในเฮาอยากหารายได้เพิ่มนั่นเองเนาะค่ะ มุ้ยก็ต้องเตรียมตัวกับตรงนั้นนะคะ ก็เลยจัดการไปเลยว่า เออ ฉันสิออกไปเฮ็ดงานเบิ่ง แล้วก็ถ้าตอนหลังเลิกเรียนแล้ว ฉันก็ต่อเข้าเฮ็ดงานเลยจั่งซี้เนาะค่ะ ก็บอกแฟนไว้จั่งซั้นเนาะ ก็ในช่วงนั้นเพิ่นก็ไปรับไปส่งนะคะ เพราะว่าเฮาบ่มีความสามารถที่จะขับรถเองได้เลยนะคะ แล้วก็สกูตเตอร์ก็บ่ทันได้ซื้อ มีแต่จักรยาน จักรยานยามมื้อคืนเพิ่นก็บ่ให้ขับผู้เดียว ขี่ผู้เดียวนะคะ มันอันตราย เฮาบ่รู้หน้ารู้หลังนะคะ ว่ามันสิเกิดหยังขึ้นแหน่ เพิ่นก็บ่ไว้ใจเนาะค่ะ ก็ไปรับเอาเนาะ ช่วงที่ไปเรียนนั่น เฮาก็ขึ้นรถไฟไปนะคะ ขึ้นรถไฟนี่เพิ่นก็ไปส่งอยู่ใกล้ๆ สถานีนี่นะคะ ก็ประมาณอยู่ 3 กิโลกว่าๆ เนาะค่ะ จากนี่ไป ไปขึ้นรถไฟไปปุ๊บ มันก็สิไปลงสถานีใหญ่อยู่ในอำเภอเนาะค่ะ ก็ลงไปก็สิย่างบ่กี่นาทีดอกค่ะ ก็สิไปฮอดโรงเรียน ก็เป็นจั่งซั้นนะคะ ช่วงแรกๆ ช่วงระยะเริ่มต้นเขาเอิ้นเนาะ 1.1 1.2 นี่เนาะค่ะ คือบทเรียนของเฮาเรียนรู้ไปเนาะค่ะ แล้วก็สอบพร้อม สอบไล่พร้อมนะหมู่เจ้า บ่แม่นว่าเฮาไปนั่งเรียนแล้วบ่ได้สอบเด้ ได้สอบคือกัน เขาก็ฝึกเฮา อยากให้เฮาเป็นคนคนหนึ่งที่มีประสิทธิภาพเลยล่ะนะคะ ในการใช้ชีวิตที่นี่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งให้ซ่อยเหลือตัวเองได้หลายที่สุดเท่าที่สิเฮ็ดได้ นี่ล่ะค่ะ ข้อมูลที่มุ้ยได้ไปเรียนรู้มานะคะ มุ้ยก็เอามาแบ่งปันกันเนาะค่ะ การเรียนรู้นี่มันดีอย่างหนึ่ง มันเฮ็ดให้เฮาพัฒนาได้หลายด้าน บ่แม่นแค่ด้านที่เฮาแบบว่าเฮาสิไปเว้าพูดจากับคนจั่งใดเนาะค่ะ มันเฮ็ดให้เฮารู้จักว่าเฮาสิต้องไปสมัครงานจั่งใด ต้องใช้ชีวิตเองเป็นจั่งใดพร้อมเด้ค่ะหมู่เจ้า นี่ก็คือข้อมูลที่ดีเนาะ เอามาแจกแจงกันเนาะค่ะ เอา คลิปนี้บ่สั้นบ่ยาวเนาะค่ะ ก็สิไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อน อย่าลืมเด้อค่ะ อยากจะรู้อิหยังมากกว่านี้ก็ต้องถ้าเบิ่ง ถ้ามักถ้าชอบเนาะ ก็อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ นะคะ ที่มุ้ยพยายามเฮ็ดมาอย่างสุดแล้วนะคะ อย่างสุดๆ แล้วเนาะ การเว้าการจาอาจจะกระตุกกระตักแหน่จักหน่อยนะคะ เพราะบางเทื่อน่ะ มันโดนแล้ว เฮาก็อธิบายบ่ค่อยคล่องคือเก่าเนาะค่ะ ถ้ามันเกิดขึ้นปุ๊บ มันอธิบายได้ปั๊บนี่ มันก็เป็นอีกช็อตหนึ่งที่มันใกล้ตัวเฮา แล้วความจำเฮาบ่ทันได้ลืมไปเบิดทุกอย่างนะคะ แต่นี่มันเป็นการเล่าเรื่องประมาณ 19 ปีที่ผ่านมาหมู่เจ้า เอ้า มันเป็นที่แบบว่าจั่งใดล่ะ เฮาต้องคิดก่อนที่สิเว้า แต่ว่าถามว่าให้มุ้ยเฮ็ด ให้เขียนมาซะก่อนบ่ ไปอ่านมาท่องจำ การเว้าการจาของมุ้ยสิบ่เป็นการท่องจำมาก่อนนะคะ สิเป็นการเว้าสดๆ ออกไปเลยเนาะ อยากให้ทุกคนรู้จักในลักษณะนี้มากกว่าเนาะค่ะหมู่เจ้า โอเคเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะ จั่งใดก็ตามเนาะ ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้สาวสว่างนำแหน่เด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ขอตัวแล้วนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่มารับชมรับฟังกันค่ะ ไปละ